ฟังเด้อหล่า บ่มีงานใดบ่เมื่อย บ่มีหน้าที่ใดบ่ยาก บ่มีเส้นทางใดบ่มีปัญหา ท่องเอาไว้ โชคดีส่ำใดแล้ว ที่ลืมตาขึ้นมาในทุกๆเช้าแล้วยังมีงานเฮ็ด จื่อไว้เด้อ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาเบิ่งสูตรลาวกันนะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าลาวอาจสิมีการปรับแผนปรับวิธีคำนวณใหม่แหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับ แจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนว่า ทางช่องเฮานะครับบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนำเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อพี่น้องนะครับ มันเป็นข้อมูลทางสถิติเท่านั้นนะครับย้ำกันอีกสักรอบ ลาวนะครับ ลาวเนี่ยผมสิแบ่งเป็น 3 คลิปแล้วกันเนาะมีสูตรเพิ่มขึ้นมาครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนวิธีนำเสนอมันก็เลยต้องซอยเป็นจัก 3 คลิปเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น EP ที่1/3นะมี 3 EP เด้อพี่น้อง EP ที่1/3เป็นสูตรเด่นนะครับ มันก็สิมีสูตรเด่นเป็นเด่นรวมเนาะเด่นบนล่าง แล้วก็ผมเพิ่มสูตรเด่น2ตัวบน เด่น2ตัวล่างเข้ามานะครับ ในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมารับชมวิธีการคำนวณกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เฮาตามกันจนว่านะครับก็เดินดีเนาะมีหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ วิธีคำนวณคือเอาหลัก10นะครับ บวกกัน3ครั้ง แล้วก็บวกกับหลักหน่วยนะครับ หลัก10บวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกกับหลักหน่วย เสร็จแล้วค่อยไปบวกกับค่าคงที่ได้พี่น้อง เลข5กับเลข6นะครับ นะ มาคำนวณกันเลยนะครับ9บวกกัน3ครั้งนะครับ9 3 27ได้เลข7เนาะ พอได้เลข7เอาเลข7นะครับบวกกับค่าคงที่เลข5กับเลข6นะครับ ใส่เลข7บวกทั้ง2ตัวเลยเด้อพี่น้องก็จะเป็น7บวก5นะครับได้เลข2แล้วก็7บวก6ได้เลข3นะครับ ผลที่ออกก็คือ เลขออก52กับ25นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง นะ ต่อมาครับ5บวกกัน3ครั้งนะครับ5 3 15ได้เลข5เนาะ5บวก2ได้7 7บวกค่าคงที่นะครับ7บวก5ได้2 7บวก6ได้3นะครับ ถ้าบวกได้7ที่เก่าหลอกลงมาเลยก็ได้นะครับเลขออก21กับ87เขาเลข2นะครับ บ่ฮู้ว่าลาว งวดสิมานี่สิออกวันที่1บ่เด้อพี่น้องเพราะว่าตรงกับวันแรงงานเนาะ และแรงงานลาวพร้อมบ่แน่ใจเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมก็สิขึ้น เป็นของวันที่1ไว้ก่อนแล้วกันเนาะขึ้นคลิปไว้ นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมสิมาแก้หน้าปกใหม่แล้วกันเนาะ บ่แน่ใจคือกันบ่ได้ตามข่าวนะครับ ว่าเพิ่นสิเลื่อนบ่แล้วก็แรงงานไทยกับแรงงานลาวเนี่ย มื้อเดียวกันบ่พร้อมนะครับ อ่ะต่อมาเนาะ2บวกกัน3ครั้งนะครับเป็น6บวก1เป็น7ถ้าได้7ที่เก่าก็ลอกลงมาเลยก็ได้ครับเป็น2กับ3เลขออก51กับ43นะครับเขาเลข3นะ พี่น้องท่านไหนฮู้ว่าเลขสิออกสิเลื่อนบ่นะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อ นะครับเอาชัวร์ๆเด้อพี่น้องนะครับ ต่อมา5บวกกัน3ครั้งนะครับ เป็น5เนาะ5บวก1เป็น6บวกกันได้7มา3งวดนะงวดนี้ได้6นะครับ6บวก5นะครับได้1 6บวก6ได้2เลขคงที่นะครับบ่แม่นเลขคงที่เลขมาบ่อย ในงวดที่แล้วนี่หลุดเด้อพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็ลองตามเบิ่งเพื่อส่วนมากก็อาจสิหลุดแค่งวดเดียวนะครับ เลขมาบ่อยเนาะมี2 8 9เลข2ชนคือเก่านะครับเลข2ชนเหมือนเดิม นะแคปหน้าจอไว้นะครับ มาเข้ามาเบิ่งสูตรต่อมาครับ สูตรนี่จะเป็นสูตรใหม่นะครับใหม่แกะกล่องเลย สูตรเด่น ลาวนะครับ10หน่วยบน เป็นเด่น10หน่วยบนนะครับ แล้วก็ให้เลขเด่น2ตัวคล้ายๆสูตรเด่นบนล่างเนาะแต่ว่าอันนี้ นับเฉพาะ10หน่วยบนนะครับนับเฉพาะ10หน่วยบน มาวิธีคำนวณนะครับ เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง บวกหลัก10นะครับครั้งหนึ่ง หลักหน่วยครั้งหนึ่งแล้วก็10ล่างนี่ก็2ครั้ง อันนี้สูตรใหม่นะเราเขียนไว้ มาคำนวณกันเลยนะครับ ก็จะเป็น4บวกกัน2ครั้งเนาะได้8บวก9บวก0นะครับ แล้วก็9บวกกัน2ครั้งได้8ก็จะเป็น8บวก9ได้7 7บวก8ได้5ในช่องของเฮานะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับช่องเฮาสิบวกกันเฉพาะหลักหน่วยนะครับ เฮาร่วมกันได้เนี่ยคือตัวนี้นะครับ8บวก9ได้17เนาะเฮาก็สินับแต่เลข7นะครับ7บวก8ได้15ก็สิเป็นได้เล่นเด่นเลข5นะครับเอา5บวกค่าคงที่ทั้ง2ตัวนะครับ5บวก0ได้5 5บวก2ได้7นะครับเลขออก52นะครับ อันนี้เฉพาะ10หน่วยบนนะครับ ต่อมา5บวกกัน2ครั้งนะครับได้0บวก5บวก2แล้วก็บวก2บวกกัน2ครั้งนะครับได้4ก็จะเป็น5บวก2บวก4เนาะ0บ่นับนะครับ5บวก2เป็น7 7บวก4เป็น1นะครับ เอา1นะครับบวกกับ0ได้1 1บวก2ได้3เลขออก2 1นะครับเขาเลข1นะ ต่อมา7นะครับบวกกัน2ครั้ง7 2 14ได้เลข4บวก2บวก1บวก8บวกกัน2ครั้งนะครับ8 2 16ได้เลข6เลข6กับเลข4ตัดกันได้นะครับพอบวกกันแล้วได้10เนาะได้0ก็จะเป็น2บวก1ได้3เอาเลข3นะครับบวก0ได้3 3บวก2เป็น5เลขออก5 1นะครับนับเฉพาะ10หน่วยบนนะครับเขาเลข5มาเบิ่งของงวดซีมานี่นะครับ3บวกกัน2ครั้งนะครับได้6บวก5บวก1นะครับ4บวกกัน2ครั้งได้8ก็จะเป็น6บวก5ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก8เป็น0ได้เลข0ยกค่าคงที่ลงมานะครับก็จะเป็น0กับ2เลขชนกันกับสูตรที่แล้วเนาะสูตรเมื่อกี้นะครับ สูตรเมื่อกี้ได้เด่น1กับ2ชนกันที่เลข2ได้พี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอไปเบิ่งนะครับ อันนี้10หน่วยบนนะครับเลข2ชนกันเนาะ มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งครับ เด่นนะครับ10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง นะครับผม มา วิธีคำนวณนะครับเอาหลักร้อยบวกหลัก10บวกหลักหน่วย แล้วก็10ล่างนี่บวกกัน2ครั้ง คล้ายๆกันกับสูตรเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือหลักร้อยนี่ไอ้เมื่อกี้เฮาบวกกัน2ครั้งเนาะอันนี้บวกกันครั้งเดียวนะครับเป็นเด่น10หน่วยล่างนะครับมาคำนวณกันเลยนะครับ อันนี้เฮาก็เอาเลข4 9บวก0แล้วก็9บวกกัน2ครั้งได้8นะครับ <coughs> ก็จะเป็น4บวก9ได้3 3บวก8ได้1นะครับได้เลข1 1บวก1นะครับเป็น2เนาะเอาไปบวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับ1บวก7เป็น8นะครับเด่น28เลขออก25นะครับเข้าเลข2มาต่อมาครับ5บวก5บวก2บวกอันนี้2บวกกัน2ครั้งนะครับนะ2บวกกัน2ครั้งเป็น4นะครับได้เลข4 5บวก5ได้0นะครับแล้วก็2บวก4เป็น6ได้เลข6นะ6บวก1เป็น7นะครับ6บวก7เป็น3เลขออก8 7นะครับเข้าเลข7ต่อมาครับ เป็น7บวก2บวก1นะครับแล้วก็8บวกกัน2ครั้งเนาะเดี๋ยวผมขีดให้เบิ่งเบิ่งเลย พอเวลาบวกค่อยสิบ่ได้ลืมนะ8บวกกัน2ครั้งเป็น6นะครับ ก็จะเป็น7บวก2บวก1บวก6นะครับ7บวก2บวก1นี่เป็น0เนาะก็สิได้6คือเก่า6บวก1ได้7นะครับ6บวก7เป็น3เลขออก43นะครับเขาเลข3มางวดที่ต่อมาครับ3บวก5บวก1แล้วก็4บวกกัน2ครั้งนะครับได้8ก็จะเป็น3บวก5เป็น8นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก8เป็น7นะ 3บวก5เป็น8 8เป็น9 9บวก8เป็น7นะครับได้เลข7 7บวก1เป็น8นะครับ7บวก7เป็น4เด่น8กับ4นะครับข้างล่างนะครับ น่าจะมีข้อมูลแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามต่อกัน EP ที่2นะครับ ในคลิปลาวเขาจะมี3 EP เนาะบัดนี้นะมี3 EP นะครับแล้วก็เลขออกเมื่อใดคอมเมนต์บอกกันนำเด้อพี่น้องว่าสิออกวันที่1บ่นะครับวันพุธนี่บ่ พี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลองบ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นพัดไล่มา เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่สิหาเลขดีๆสูตรดีๆให้มันได้สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะแล้ว ลาไปแล้วครับสวัสดีนะครับ